การหนึ่งครับที่จะนำเสนอในวันนี้ครับสืบเนื่องจากรายการพุธเช้าข่าวสพฐเองได้นำเสนอมาโดยตลอดในเรื่องของโครงการรักภาษาไทยนะครับซึ่งโดยสถาบันภาษาไทยนะครับของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่เราให้ความสำคัญกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยจนสามารถทำให้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ ในการสอบโอเน็ตนะครับมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับท่านดร.ดวงใจบุญญพาสนะครับผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาและคณะนะครับจะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันทักษะภาษาไทยในโครงการรักภาษาไทยเนื่องในสัปดาห์ภาษาไทยปีพ.ศ. 2562 ขอ ติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการทุกท่าน กลับมาพบกับสาระดีๆจากสถาบันภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาเช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นสถาบันภาษาไทยขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านศึกษานิเทศที่รับผิดชอบงานภาษาไทยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคุณครูผู้สอนภาษาไทยและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเนื่องจากปีนี้ผลการทดสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทยของเราก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากทุกปีเช่นเดิมนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันค่ะสำหรับในวันนี้สถาบันภาษาไทยมีเรื่องขอประชาสัมพันธ์ใน2เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็คือการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยที่ประสบผลสำเร็จค่ะขณะนี้สถาบันภาษาไทยได้จัดทำหนังสือไปยังเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้ท่านศึกษานิเทศภาษาไทยและสถานศึกษาที่สนใจส่งผลงานเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกโดยกำหนดส่งไปยังเขตพื้นที่การศึกษาภายในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะ และขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิจารณาคัดเลือกศึกษานิเทศที่รับผิดชอบงานภาษาไทย1ท่านและสถานศึกษา1โรงเรียนนะคะแล้วส่งผลงานมาที่สถาบันภาษาไทยภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ เรื่องที่2นะคะก็เป็นกิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทยโครงการรักภาษาไทยเนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยปี 2562 ค่ะขณะนี้ขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียนทราบด้วยนะคะว่าเรามีกิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทยค่ะและขอความกรุณาเขตพื้นที่การศึกษานะคะที่สนใจช่วยจัดเวทีการแข่งขันเพื่อให้เด็กๆของเราได้แสดงศักยภาพด้านภาษาไทยนะคะโดยดำเนินการจัดการแข่งขันในรอบคัดเลือกระดับเขตจากนั้นขอให้ส่งผู้ชนะเลิศเข้ามาที่สถาบันภาษาไทยนะคะภายในวันที่ 17 มิถุนายน 2562 นี้ค่ะเพื่อให้สถาบันภาษาไทยพิจารณาคัดเลือกและจะนำน้องๆเข้าสู่การแข่งขันระดับประเทศในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมการแข่งขันมีอยู่ 5 กิจกรรมด้วยกันได้แก่การคัดลายมือการเขียนเรื่องจากภาพการเขียนเรียงความการแต่งคำประพันธ์และรอบรู้วรรณคดี ซึ่งในกิจกรรมรอบรู้วรรณคดีนะคะก็เป็นกิจกรรมใหม่ซึ่งหลายเขตพื้นที่การศึกษาอาจจะมีข้อสงสัยว่า การแข่งขันรอบรู้วรรณคดีจะมีการแข่งขันอย่างไรข้อคำถามที่ใช้ในการแข่งขันควรเป็นลักษณะไหนนะคะวันนี้สถาบันภาษาไทยได้รับเกียรติจากอาจารย์เสกสรรผลวัฒนะคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญอย่างสูงในเรื่องของวรรณคดีแล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินในเรื่องของรอบรู้วรรณคดีของเราค่ะอาจารย์ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเราด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่สละเวลาเข้ามาร่วมรายการกับเรานะคะก่อนอื่นก็ขอต้องให้อาจารย์เล่าที่มาที่ไปหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมรอบรู้วรรณคดีหลังจากที่สถาบันภาษาไทยได้เคยไปคุยกับอาจารย์ว่าเราอยากจะจัดกิจกรรมนี้ค่ะ
ครับกิจกรรมรอบรู้วรรณคดีเนี่ยนะครับผมก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นมานะครับสำหรับที่ต้องการที่จะพัฒนาการเรียนการสอนวรรณคดีไทยซึ่งก็เป็นหนึ่งในสาระสำคัญของการเรียนการสอนภาษาไทยในระดับชั้นมัธยมศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าในคะแนนของการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET เนี่ยคะแนนของวรรณคดีนั้นค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยดำริอย่างหนึ่งของสถาบันภาษาไทยร่วมกับคณะกรรมการที่จัดการแข่งขันเนี่ยจึงเล็งเห็นว่าเราควรจะส่งเสริมความรู้เรื่องของวรรณคดีไทยให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อจะกระตุ้นให้เกี่ยวเรื่องของการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาทั้งผู้สอนและผู้เรียนให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญความสนใจทางด้านวรรณคดีเพิ่มมากขึ้นจึงเกิดเป็นการแข่งขันที่เรียกว่ากิจกรรมรอบรู้วรรณคดีไทยขึ้นครับผม ในกิจกรรมครั้งนี้นั้น เราได้กำหนดเรื่องของขอบเขตการแข่งขันไปที่นิราศของสุนทรภู่ซึ่งจะปรากฏอยู่ในเอกสารที่ทางสถาบันภาษาไทยส่งถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆนะครับ ในนิราศสุนทรภู่ทั้ง9เรื่องนั้นในการแข่งขันครั้งนี้นั้นเราได้กำหนดการแข่งขันในรอบคัดเลือกนั้นออกข้อสอบเป็น2แนวทางนะครับในรอบแรกก็จะเป็นข้อสอบที่เป็นเรื่องของปรนัยหลังจากนั้นก็จะเป็นข้อสอบอัตนัยในวันนี้นะครับก็จะยกตัวอย่างของข้อสอบตัวอย่างของข้อสอบอัตนัยและปรนัยให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ลองดูเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างเช่นข้อที่1นะครับจากการศึกษานิราศพระปฐมข้อใดกล่าวถูกต้องจากตัวเลือกทั้ง4คำตอบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าการออกข้อสอบรอบรู้วรรณคดีไทยนั้นไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เรื่องของเพียงแค่ความรู้ความจำเท่านั้นแต่เรายังต้องการในเรื่องของความเข้าใจการวิเคราะห์การสังเคราะห์ที่เด็กสามารถจะเข้าใจตัวของนิราศของสุนทรภู่ได้อย่างถูกต้องจากข้อนี้นะครับคำตอบที่ถูกต้องจะต้องตอบข้อกอไก่การเดินทางไปพระปฐมเจดีย์สุนทรภู่เดินทางทั้งทางเรือและทางบกสามารถอธิบายได้จากคำประพันธ์ดังต่อไปนี้ครับ เข้าจอดท่าหน้าเนินพเนียดช้างและเห็นในตอนท้ายใช่ไหมครับขึ้นเดินป่าไปตามทางเสียงวางเวงจะพบได้ว่าในการเดินทางไปนมัสการพระปฐมเจดีย์ครั้งนี้นั้นสุนทรภู่เดินทางทั้งทางเรือและเดินทางต่อโดยการทางบกนะครับสำหรับตัวเลือกที่ไม่ถูกต้องในข้อขอไข่คอควายและงองูนั้นเราสามารถอาจจะดูได้จากคำประพันธ์ดังต่อไปนี้ครับ สุนทรภู่เดินทางไปนมัสการพระปฐมเจดีย์กับศิษย์สองคนที่ชื่อตาบและน้อย ตรงนี้ผิดที่คำว่าศิษย์สองคน เพราะว่าตาบและน้อยนั้นก็คือบุตรชายของสุนทรภู่ในตัวเลือกข้อคอควาย การเดินทางไปพระปฐมเจดีย์ครั้งนี้ มีผู้ฝากผ้าห่มให้สุนทรภู่ไปถวายพระปฐมเจดีย์อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าดูจากคำประพันธ์จะพบได้ว่าในคำประพันธ์นั้นจะกล่าวถึงเรื่องของการที่มีผู้ฝากธูปเทียนไปกับสุนทรภู่ในการไปบูชาพระปฐมเจดีย์นะครับ ในตอนท้ายบอกว่าสุนทรภู่รับฝากของที่มีผู้คนฝากมานมัสการ เพราะต้องการสร้างบุญบารมีคำตอบนี้ก็ไม่ถูกต้อง เพราะถ้าดูจากในคำประพันธ์จะกล่าวไว้ว่าถวายธูปเทียนบุปผาสุมาลีกับเทียนที่ฝากถวายนั้นหลายคน เจ้าของคิดอธิษฐานที่บ้านแล้วจงผ่องแผ้วผิวพักถึงมรรคผล ให้ผาสุกทุกสมรอย่าร้อนรนประจวบจนจะได้ตรัสด้วยศรัทธา ฉันรับฝากอยากจะใคร่ได้เป็นญาติ ดังนั้นจะพบว่าการที่สุนทรภู่รับฝากของที่หลายคนฝากมาถวายให้กับพระปฐมเจดีย์นั้นเป็นไปด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะใคร่ได้กับเป็นญาติพี่น้องกับบุคคลเหล่านั้นที่ฝากมานั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างอีกคำถามหนึ่งจากนิราศภูเขาทอง ซึ่งอยู่ในหนังสือแบบเรียนวรรณคดีวิจักรระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับในนิราศภูเขาทองสุนทรภู่กล่าวลำพันเปรียบเทียบเจดีย์ภูเขาทองที่พบเห็นกับข้อใดคำตอบข้อนี้นะครับก็จะตอบข้อกอไก่ ความไม่มั่นคงของเกียรติยศชื่อเสียง ดังจะเห็นได้จากคำประพันธ์นะครับหลังจากที่สุนทรภู่เดินทางมาถึงตัวเจดีย์ภูเขาทองสุนทรภู่ได้กล่าวว่าโอเจดีย์ที่สร้างยังร้างรักเสียดายนักนึกหน้าน้ำตากระเด็นกรณีหรือชื่อเสียงเกียรติยศจะมิหมดล่วงหน้าทันตาเห็นเป็นผู้ดีมีมากแล้วยากเย็นคิดก็เป็นอนิจจังเสียทั้งนั้นจะเห็นได้ว่าสุนทรภู่ได้กล่าวรำพึงรำพันเปรียบเทียบสภาพของเจดีย์ภูเขาทองที่พบเห็นนั้นกับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงว่าเกียรติยศชื่อเสียงนั้นไม่มีความแน่นอนเป็นเรื่องของอนิจจังนะครับไม่เที่ยงไม่แท้นั่นเองเกี่ยวเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียง นั่นเป็นตัวอย่างของข้อสอบที่เป็นข้อสอบปรนัยนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าจำเป็นต้องออกคำถามยากเกินไหมในการวัดความรู้เรื่องของรอบรู้วรรณคดีไม่จำเป็นหรอกครับเรามีสิทธิ์ที่จะออกข้อสอบได้หลากหลายรูปแบบในแง่ของความรู้ความจำความเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าหรือประยุกต์ก็ได้ดังตัวอย่างของข้อสอบข้อต่อไปที่เป็นข้อสอบอัตนัยนะครับ นิราศเรื่องสุดท้ายของสุนทรภู่คือนิราศเรื่องใดและสุนทรภู่เดินทางไปสถานที่นั้นเพื่อจุดประสงค์ใดจะเห็นได้ว่าคำถามข้อนี้คงไม่ยากเกินไปสำหรับในการที่จะวัดความรู้เรื่องของรอบรู้วรรณคดีคำตอบของข้อนี้นะครับนิราศเรื่องสุดท้ายของสุนทรภู่ก็คือนิราศพระปฐมนะครับที่สุนทรภู่เดินทางไปมีจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อไปนมัสการพระปฐมหรือพระปฐมเจดีย์นั่นเองครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของข้อสอบรอบรู้วรรณคดีนะครับในแง่ของข้อสอบปรนัยและอัตนัยที่ยกมาเป็นตัวอย่างให้กับทางครูผู้สอนและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ลองใช้เป็นแนวทางในการที่จะไปออกข้อสอบสำหรับการแข่งขันรอบรู้วรรณคดีครับ
ค่ะก็อาจารย์ยกตัวอย่างข้อคำถามที่ชัดเจนมากเลยนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเขตพื้นที่การศึกษาที่จะจัดกิจกรรมรอบรู้วรรณคดีค่ะท้ายนี้นะคะอยากจะขอให้อาจารย์ช่วยฝากนิดนึงว่าถ้าเรากลับมาที่กระบวนการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนในเรื่องของการสอนวรรณคดีคุณครูผู้สอนภาษาไทยควรจะสอนในแบบใดดีคะอาจารย์คะ
ในแง่ของการสอนวรรณคดีนะครับเราจะพบว่าในปัจจุบันนั้นการสอนวรรณคดีไทยในระดับชั้นต้องว่าตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษา เท่าที่ทราบเนี่ยนะครับผมหรือที่พบเห็นในปัจจุบันเนี่ยมักจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการแค่การแปลความอธิบายความยังไม่ถึงขั้นกระบวนการที่จะต้องให้เด็กได้ฝึกในกระบวนการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และเป็นความการประเมินค่าของวรรณคดีดังนั้นในการสอนวรรณคดีที่แท้จริงและถูกต้องนั้นผู้สอนควรจะพัฒนาให้เด็กนั้นได้มีทักษะในการคิดที่จะวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าตัวของวรรณคดีที่ได้ศึกษาดังที่ปรากฏในหนังสือเรียนไม่ว่าจะเป็นวรรณคดีลำนำหรือตัววรรณคดีวิจักษ์นั่นเองซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการที่เด็กนั้นจะได้เข้าใจวรรณคดีได้มากขึ้นรู้และรัก นะครับทั้งรักวรรณคดีและรักษาวรรณคดีที่เป็นมรดกสำคัญของชาติให้เป็นประโยชน์ต่อไปด้วยเหตุนี้เองนะครับจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราควรใส่ใจในเรื่องของการเรียนการสอนวรรณคดีให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์เมื่อมีการแข่งขันรอบรู้วรรณคดีซึ่ง อาจและอย่างที่บอกนะครับรอบรู้วรรณคดีของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปในทุกๆปีเพราะเราจะใช้ตัวบทของวรรณคดีที่แตกต่างกันไปก็จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการ เรียนรู้การพัฒนาการอ่านวรรณคดีที่เพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจากเพียงแค่การอ่านวรรณคดีเฉพาะตอนเฉพาะเรื่องที่ตัดตอนมาอยู่ในหนังสือแบบเรียนจะทำให้เด็กนั้นเกิดความรู้เกิดความเข้าใจและมีความรู้เกี่ยวกับวรรณคดีเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะดิฉันชอบมากเลยนะคะกิจกรรมที่จะทำให้นักเรียนของเราเนี่ยรู้และรักวรรณคดีไทยค่ะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะและหวังว่าโอกาสหน้าคงได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันสถาบันภาษาไทยก็ยังขอเชิญชวนเขตพื้นที่การศึกษาช่วยกันจัดกิจกรรมแข่งขันทักษะภาษาไทยในระดับเขตพื้นที่กันนะคะค่ะแล้วพบกับสาระดีๆจากสถาบันภาษาไทยได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ดิฉันและอาจารย์เสกสรรขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ทางรายการพุธเช้าข่าวสพฐต้องขอขอบคุณทางดร.ดวงใจบุญญพาสผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทยและคณะนะครับที่ได้มาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการวัดผลนะครับข้อสอบรอบรู้วรรณคดีเนื่องในการแข่งขันทักษะภาษาไทยโครงการรักภาษาไทยเนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยปีพ.ศ.
2562 วันนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการครับทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ชมรายการมาจนกระทั่งถึงบัดนี้นะครับและสำหรับวันนี้ผู้บริหารระดับสูงสพฐทุกท่านนะครับพร้อมด้วยคุณเมธาวีภูมิรินทร์นะครับล่ามภาษามือคุณสุวิมลอิ่มศรีพิธีกรและกับผมผู้ดำเนินรายการต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ